ลังจากทำบ้านเสร็จแล้ว <laughs> เราอยู่ในบ้านมันเป็นยังไงบ้างโอเคเดี๋ยวไปเล่นต่อกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ
สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนทุกคน
อ่าโอเคสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ จินจะมาทำบ้านต้นไม้ ทำคลิปวิดีโอเอาชีวิตรอดในบ้านต้นไม้กันใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะมาทำกัน เราจะมีอะไรบ้างเราขอยายหรือยัง อดเชื่อย
ขอแล้ว
ขอยายแล้วใช่ไหมเราขอยายคือเราขอใบตองยายแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
เดี๋ยวเราจะเอายืมท่อยืมท่อของตา
ฮะ
ยืมท่อของตาเอามาทำยืมท่อมาทำเป็นบ้าน แล้วก็เอาใบตองมาทำเป็นมุงหลังคา แล้วก็ทำเป็นบ้านในหลังเล็กๆใช่ไหมครับชิน
ใช่
เดี๋ยวพร้อมแล้วพาเพื่อนๆไปดูนะครับ
ใช่
โอเคไปของเพื่อนเรา
บ๊ายบาย
เอาไปยังไงบายไปมามาเร็วมาเร็วมาเร็ว
โอเค โอเคโอเคโอ เดี๋ยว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 เราจะใช้มุมนี้ด้วยเหรอ จินว่าเอา
โอเคครับเพื่อนๆเราวันนี้จินก็ทำบ้านที่ทำมาจากต้นเขาเรียกว่าอะไรครับ วัสดุธรรมชาติใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างครับพี่จิน
มีใบ
ใบตอง
ใบตอง
อ่ามีใบตองแล้วก็มีไม้ไผ่
ไม้ ไม้ไผ่
แล้วก็อะไรครับผม
เชือกฟาง
โอเคมีใบตองมีไม้ไผ่มีเชือกฟางใช่ไหมครับ
แล้วก็มี
แล้วก็มีใบเขาเรียกเป็นต้นปาล์มจากของยายใช่ไหม
ต้นอินทผลัมมากกว่า
โอเคแล้วเรามาเดินดูรีวิวรีวิวรอบบ้านธรรมชาติของพี่ชินเป็นไงบ้างเราทำเป็นลักษณะเหมือนเหมือนกระโจมใช่ไหมครับพี่ชิน
ค่ะ
เป็นกระโจมเหมือนกับอินเดียแดงใช่ไหม โอ้ดูสิรอบบ้านนะครับดูสิมันมันมันเป็นลักษณะเหมือนกับของเล่นที่จินถ่ายเล่นๆอยู่กับพ่อแก่นะคะพี่จินดูเนาะ โหดูสิทางอันนี้เขาเรียกว่าตรงอะไรครับพี่จินทางเข้าบ้านใช่ไหม
ใช่
ประตูทางเข้าบ้านโอเคเราเดินเข้าผ่านไปผ่านมา เดี๋ยวเราจะเอาเสื่อมาปูนั่งเล่นได้ใช่ไหมครับอ่ะมาดูรอบบ้านฝั่งนี้เร็ว รอบบ้านฝั่งนี้เราทำด้วยอะไรครับผมมีใบ
ทำทำด้วยใบอินทผลัม
ครับเอามาเอามาวางเรียงๆกันใช่ไหมครับแล้วก็ใช้เชือกฟางผูกใช่ไหม
ใช่
โอ้โหดูสิลักษณะนี้สิมันเป็นลักษณะมันดูแข็งแรงไหม
ไอ้ไหน
มันแข็งแรงก็เอามาเล่นได้ใช่ไหมครับ โอ้ดูสิเดี๋ยวเราเผื่อเสือปูนะครับ ข้างหลังก็เป็นลักษณะนี้มีเชือกฟางเต็มเลย
<laughs>
อ่าเป็นไงบ้างเพื่อนๆใครที่รีวิวบ้านนะครับก็อย่าลืม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมมากด ซับสไครบ์ แล้วก็ มาเล่นบ้านกับจินได้นะครับเพื่อนๆครับใช่ไหมครับจิน
ใช่ครับ
โอเคแล้วมีอะไรบ้างอีกเดี๋ยวเราจะลองเอาเสื่อปูแล้วก็มีน้ำมาดื่มกินนะครับของเพื่อนๆนะ โอเคคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวเรื่อยๆว่า หลังจากทำบ้านเสร็จแล้ว <laughs> เราอยู่ในบ้านมันเป็นยังไงบ้างโอเคเดี๋ยวมาเล่นต่อกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ หลังจากเราทำบ้านเสร็จเราก็ต้องใช้เสื่อปู อาจินเสื่อปูแล้ว โอเคเสื่อปูดีหน่อยหันเข้าไปฝั่งไหน อ่าโอเค
หัว หัว เอ๊ะเขาแกไม่ช่วยนาย
ปูมาปูตรงๆปูตรงๆอ่ะปูตรงๆเราเพื่อนๆดูแล้ว เป็นยังไงบ้างล่ะเพื่อนๆเห็นไหมครับเราทำเอาตรงๆหรือเฉียงเฉียง เฉียงเฉียงไหมครับเฉียงเฉียงนะ โอ้สวยมากเลยระวังระวังระวัง โอ้โหแล้วเราก็ได้ที่ที่เราสามารถที่จะเอามาทานข้าวได้แล้ว โอเคแล้วแล้ว
โอเคแล้ว
แล้วแล้วบ้านต้นไม้
เราบ้านต้นไม้ก็เสร็จ
เสร็จแล้วนี่คือทางเข้าใช่ไหมครับจิน
ใช่ อันนี้คือเสื่อ
มีเสื่อแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาปิกนิกกันอยู่ตรงนี้เอาชีวิตรอดของ
ปิกนิก จากบ้านต้นไม้สองวัน
หนึ่งคืน โอเค เอาบอกเพื่อนๆหน่อยแล้วบอกเพื่อนๆกดไลค์ด้วยกดไลค์ด้วยจิน จิน โว้
โอ้
โอเคครับ
อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็กระทืบไลค์
กระทืบไลค์เยอะๆเยอะๆเยอะๆนะครับ
แรงๆ
โอเค ไป